Part สอง part สองแล้วเพื่อนๆ ปาร์ตี้โป๊ะแตก part สอง part สอง part two ปาร์ตี้โป๊ะแตกซีฟู้ดนะต้มยำต้มยำโป๊ะแตกซีฟู้ด รอน้ำเดือดรอน้ำเดือด part สอง part two part two ปาร์ตี้โป๊ะแตก นะฮะ มีกุ้งมี เออขาดหอยขาดหอยมีกุ้ง นะคะ มีกุ้งมีปลาหมึกมีลูกชิ้นปลานะคะแล้วก็มี ปู ปลาหมึกด้วยนะคะกุ้ง ไม่กล้าคนนะคะเพราะว่ารอให้น้ำเดือดก่อน <coughs> น้ำไม่เดือดไม่กล้าคนนะคะเดี๋ยวคาวแตกหึงนะคะ เวลาเราน้ำมันเดือดเดือดแล้วใช่ไหมคะเราก็เอา เอากุ้งเอาปลาหมึกเอาปูนะคะใส่ลงไปนะคะปลาแซลมอนด้วยนะคะ ก็รอให้น้ำเดือดพอน้ำเดือดแล้วถึงใส่ลงไปนะคะ อันนี้พอใส่ลงไปแล้วห้ามคนเด็ดขาดนะคะคนแล้วไม่ได้นะคนแล้วคาวแตกนะคะแตกหึงนะคะต้องรอให้น้ำเดือดอีกครั้งนะคะ รอให้น้ำมันเดือดอีกครั้ง แล้วเราถึงจะคนได้นะคะ หลักสูตรถ้าไม่อยากกินแบบเหม็นคาวนะคะ เครื่องแกงแกงต้มต้องเดือดพล่านๆแล้วก็ถึงจะใส่กุ้งปลาหมึกพวกปลาแซลมอนหรือว่าปูปูกุ้งปลาหมึกทุกอย่างซีฟู้ด ต้องรอให้น้ำมันเดือดพล่านๆก่อนแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วพอใส่ลงไปปุ๊บเราก็ต้องรออีกนะคะรออีกให้น้ำมันเดือดพล่าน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 นะคะถึงจะคนได้ไม่งั้นห้ามคนเด็ดขาดนะคะหลักสูตรนะคะคาวแตกแน่นอนนะคะ ตอนนี้พี่คิม <coughs> ทำเพราะว่าก็รอให้น้ำมันเดือดพัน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 นะคะ ไม่ต้องเพราะว่ามันจะไม่คาวไม่แตกไม่ถึงจะคนได้โอเคนะ รู้สึกหม้อใหญ่หม้อใหญ่ก็ยังไม่พอนะคะ ขยะเยอะก็คือ <laughs> ขยะเยอะหมายถึงอะไร ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องมันเพียบเลยนะเห็นไหมมันเดือดเห็นไหม รอให้มันเดือดอีกสักนิดหนึ่งนะ เอาละ อ่าต้องรอให้มันเดือดสักนิดหนึ่งนะเราถึงจะคนได้นะคะหลักสูตรการทำ อาหารไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดแกงเขียวหวานหรือจะเป็นแกงพะแนงแกงเผ็ดแกงพะแนงนะก็ใช้เวลาประมาณของพี่คิมทำก็ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะ ไม่ใช่ทำสิบนาทีกินได้นะ กว่าจะล้างผักนะฮะล้างผักออกเอาสิ่งสกปรกออกนะล้างผักสองน้ำนะ เสร็จแล้วก็มาล้างกุ้งหอยปูปลานี่แช่ไว้นะแช่ไว้หนึ่งชั่วโมงแล้วล้างทิ้งสามน้ำนะ แช่ไว้แช่ไว้ล้างทิ้งนะสามน้ำเพราะว่า กันสารฟอร์มาลีนนะคะที่มันทำให้ใส่ลงมาผสมลงมาแล้วเวลามัน packing อ่ะมันจะเอาสารฟอร์มาลีนใส่ลงไปแล้วทำให้กุ้งหอยปูปลามันแข็ง ข่าวนี้ดังมายี่สิบกว่าปีแล้วฮะมาปัจจุบันนี้แบบมันก็ยังมีคนพวกแถวเวียดนามอ่ะจีนเวียดนามมันแอบทำอยู่แล้วล่ะเรามองไม่เห็น เวลามัน packing เพื่อความปลอดภัยของเราก็คือประเทศบ้านเราก็บางคนก็ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายกุ้งสดหอยหอยสดปูสดน่ะเขาก็ทำนะ เอ่อ เราก็ต้องระวังคือ ล้างน้ำนะแช่น้ำแล้วก็ล้างทิ้งสามน้ำฮะแช่แช่สักชั่วโมงนึงฮะ แช่ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็ล้างทิ้งสามน้ำเนี่ยฮะพวกกุ้งหอยปูปลาสดๆเนี่ยนะ มันอันตรายสูงเหมือนกันกับสารเคมีที่มันเป็นสารฟอร์มาลีนสารฟอร์มาลีนหมายถึงสารที่เขาฉีดน้ำยาอาบศพไม่ให้เน่าเปื่อยเข้าใจป่ะ นั่นแหละบางคนมันคดโกงทำการตลาดแบบคดโกงนะอยากให้กุ้งหอยปูปลาสดเด้งดึงเด้งดึงนะปลามงปลาหมึกพวกนี้มันจะใช้ พวกสารฟอร์มาลีนปลอดภัยที่สุดคือเรา แช่น้ำใส่กะละมังไว้เลยนะแช่น้ำใส่กะละมังนะอ่างอ่างล้างจานเนี่ยนะแช่ไว้เลยน้ำเยอะๆนะคะแช่แล้วล้างทิ้งแช่สามน้ำเลยนะ แช่สักหนึ่งชั่วโมงล้างทิ้งแล้วก็แช่อีกแล้วก็แช่อีกนะคะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะล้างสามน้ำทิ้งนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะใส่น้ำแช่เยอะๆระหว่างที่ น้ำพริกแกงกับ ปาร์ตี้โป๊ะแตกต้มยำทะเลเนี่ยให้มันเดือดเดือดเดือดก่อนถึงจะคนได้นะ ถ้ามันไม่เดือดห้ามคนนะอ่ะมันเริ่มเดือดแล้วใช่ไหม มันเริ่มเดือดเดี๋ยวพี่คิม กลับด้านนะคะ กลับด้านให้ดู ปูปลาหมึก โอ้ยขยะออกมาเพียบเลยขยะหมายถึงอะไร ที่พี่คิมเรียกว่าขยะ ก็พวกไอ้เนี่ย พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยพวกนี้ <laughs> อย่าฟังผิดนะ ขยะของพี่คิมความหมายก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดโอเคปลาหมึกหดหมดละ เออนั่นมันเหมือนเป็นปลาหมึกหลอดนะเพื่อนๆเนี่ย เหมือนเป็นปลาหมึกหลอดนะคะ โอเค ก็อยากจะโชว์นะคะ เอ่อไม่อยากจะคุยอะค่ะ เรื่องทำอาหารนะพี่คิมชั้นหนึ่งนะฮะ ทำกินเองนะทำอยู่บ้านทำกินเองนะฮะสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยทำกินเองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะฮะ ทำกับข้าวให้พ่อแม่กินนะคะ ตายายสอนไว้ทำกับข้าวสูตรสูตรไทยดั้งเดิมเลยนะคะเนี่ย ใบกะเพรา หอมใหญ่ หา ผักชีไม่ได้ก็เอาผักตังโอฝรั่งแล้วกันเนาะ ผักตังโอฝรั่งเห็นไหม เนี่ยมันจะเหมือนใบตังโอเหมือนใบต้มยำ มะนาวมะเขือเทศ สูตรพิเศษนะคะ เห็นแล้วน้ำลายไหล แต่พี่คิมทำหม้อนี้ทำให้ฝรั่งกินนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแยกออกมานะคะ ยังไม่ได้ใส่พริกนะคะ เป็นแค่พริกแกงนะ แค่พริกแกงเฉยๆนะคะ part สอง part สองพริกแกงต้มยำ แกงต้มยำนะคะ ยังไม่ได้ทุบพริกใส่นะคะ เพราะว่ากลัวฝรั่งกินไม่ได้นะคะ เป็นแค่น้ำพริกแกงต้มยำเฉยๆ เออ มันก็ออกสีน่ารักน่ารัก เข้มข้นเนาะอืม ให้มันเดือด อืม ถ้าไม่เดือดเหม็นคาวนะคะ ต้องให้มันเดือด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 พล่านๆ แล้วเราถึงจะเอาพวกผักใส่ลงไปบีบมะนาวใส่ บีบมะนาวนี่บีบข้างนอกก็ได้นะคะ น้ำปลาก็อย่าไปใส่เลยค่ะแค่พริกแกงก็เค็มปิดปีแล้ว มันใส่เกลือมาเป็นกระสอบกระสอบแล้วโรงงานมันทำเค็มปิดแล้ว นะคะไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่น้ำปลานะคะเค็มปิด พักสองพักสองนะคะต้มยำทะเลโป๊ะแตกนะคะแล้วเดี๋ยว ทำเป็นหม้อน้อยๆแยกออกมาแล้วก็จะใส่นมนะคะเอานมใส่ให้ฝรั่งกินนะคะฝรั่งกินใส่นมนะคะใส่ผักบีบมะนาวมะเขือเทศให้เขานะคะ แต่ต้องรอให้กุ้งหอยปูปลามันสุกก่อนไม่สุกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวท้องเสีย นะคะให้มันเดือดพัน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 เลยนะคะ จัดใจ ลูกชิ้นปลาก็มีนะคะ เออหอยลืมหอยแมงภู่ ลืมเข้าไปในห้างไปซื้อหอยแมงภู่มาใส่นะโป๊ะแตกมันขาดหอยแมงภู่เนาะ มีปลาแซลมอนด้วยนะคะ ปลาแซลมอนอยู่ข้างล่างนะคะ สองชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆใครอยากได้สูตรนี้ก็ทำเลยนะ อันนี้ฝรั่งทานได้นะคะเพราะว่าพริกแกงแกงพริกแกงพริกแกงต้มยำเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าเผ็ดมากเผ็ดมายนะคะมันก็เผ็ดแบบปลอมปลแลมปลอมปลแลมนะคะพอเราเนอะพอกุ้งหอยปูปลามันสุกใช่ไหม <coughs> กุ้งหอยปูปลามันสุกแล้วมันก็เดือดเดือดสุกได้เต็มที่แล้วเราค่อยเอาผักใส่นะคะเราให้กุ้งหอยปูปลามันสุกก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ให้ท้องเสียนะคะ ก่อนจะทำนี่พี่คิมใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะแช่กุ้งหอยปูปลา นะคะสดๆเราต้องแช่แช่หนึ่งชั่วโมงนะคะแช่แล้วเปลี่ยนน้ำสามครั้งแล้วก็แช่อีกนะคะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าพี่คิมจะมาปรุงทำอาหารนะคะพวก มันอันตรายอ่ะสารฟูมาลีนที่มันเอ่อแช่แข็งเด้งดึงเด้งดึงไม่ให้กุ้งหอยปูปลาเน่าอะนะมันไม่เหมือนเราซื้อในห้างสดๆในห้างสดๆห้างสรรพสินค้าสดๆห้างคูปเงี้ยเขาจะมีกุ้งมีปลาหมึกสดๆเขาไม่ได้แช่อะไรเลยคือจับมาจากทะเล นะจับมาจากทะเลปุ๊บเขามาวางในแช่น้ำแข็งเลยเขาวางขายเลยนะแต่ไอ้พวก packing ที่เราสั่งซื้อจากจีนหรือเวียดนามอะไรพวกเนี้ยนะ ก็ต้องแช่น้ำทิ้งนะแช่น้ำหนึ่งเป็นกะละมังใหญ่ๆเลยนะคะสำหรับพี่คิมก็แช่นี้เลยค่ะ กะละมังนี้เลยนะอ่างนี้เลยค่ะ อ่างล้างล้างจานนี้เลยแค่หนึ่งชั่วโมงนะใช่นะ เพราะว่ามันเป็นกล่อง packing มันไม่ใช่ของที่เขาจับขึ้นมาจากเหมือนประเทศอังกฤษหรือว่าแถวสเปนแถวนะอิตาลีฟรานซ์หรือว่าแถวสแกนดิเนเวียนเราจับสดๆใช่ไหมมันไม่มีสารฟอร์มาลีนไม่มีสารน้ำยาผีบ้าผีบอนะคะ จับมาสดๆกินกันสดๆมันปลอดภัยนะคะไม่ต้องมาล้างถึงสามน้ำแช่ทิ้งเป็นชั่วโมงแต่ว่าเราซื้อมาเป็น packing นะคะแพ็กเกจเป็น packing ของเอ่อ crab หรือว่า squid หรือว่าเอ่อ shrimp อะไรพวกนี้ใช่ไหมเราพวกกุ้ง กุ้งแล้วก็ปลาหมึกแล้วก็ ปูนะคะมันเป็น packing มาจาก Chinese มาจากเวียดนาม นะคะเราไม่รู้ว่ามันตอนมันแพ็คมันทำอะไรบ้างรู้สึกมันแข็งดูแข็งแข็งร่อนกรอบอะไรเงี้ยนะคะ ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะให้น้ำมันเดือดพล่านๆนะคะเราถึงจะใส่ผักลงที่หลังนะคะ โอเคเนาะนะคะ แล้วก็ กลับหน้ากล้องมานะคะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคะ กลับหน้ากล้องมาแป๊บเดียว นี่กำลังจะโขกนะคะโขกพริกนะคะเพื่อนๆ พริก ภาคสองภาคสองนะคะ อืม นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ นี่ก็นะฮะ พริกพริกสดนะคะ โอเคเนาะแค่นี้เนาะ พริกขี้หนูสดอันนี้ของพี่คิมนะคะไม่ใช่ของฝรั่ง พริกขี้หนูสดนะคะ แล้วน้ำเดือดพันพันพันแล้วอืมเดือดสวยเดือดสวยนะคะ ไม่ต้องชิมก็อร่อยนะคะ เนี่ย โอเคเนาะแค่นี้เนาะ อืม ทานทำให้ฝรั่งทานแล้วก็เดี๋ยวพี่คิมก็ทานพวกผักพวกนี้นะคะแล้วก็เอาน้ำมัน มาผสมนิดหน่อยนะคะแต่ของฝรั่งต้องใส่นมให้เขาทานนะคะแค่นี้นะ โอเคเนาะ บ๊ายบาย